ทำไมวันนั้นฉันไม่รักตัวเองเหมือนวันนี้ ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่เจ็บเลยสักวันจริงๆ เป็นคนที่ชอบดอกไม้สดๆแบบนี้นะ แต่ไม่เคยซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองเลย วันนี้ก็เลยไปซื้อดอกไม้ให้กับตัวเองค่ะ นี่จึงๆ เอามาทัดหูทัดใจนะคะ วันนี้จะมาทำอาหารเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือปลาแฮมสีทอดค่ะ ก่อนที่จะไปทำปลาแฮมสีทอดก็จะมาหุงข้าวหุงปลากันก่อนนะคะ แป้งที่ใช้ทอดปลาแฮมสีก็จะเป็นแป้งข้าวโพด ใส่เกลือไปตามใจชอบเลยนะคะ บางคนก็จะใส่ไปในปลา แต่นี่จะใส่ไปในแป้งนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูมีความสุขในการใช้ชีวิตในการทำคลิปมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้หนูทำคลิปหนูมักจะกดดันตัวเองค่ะ แล้วก็ทำหักโหมมากๆ มันทำให้รู้สึกว่าเรากดดันตัวเองมากเกินไป บวกกับเราอยากจะหาเงินได้เยอะๆ เพื่อมาจุนเจือครอบครัว มันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่มี energy ในการทำคลิป มันรู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยค่ะ ช่วงนี้หนูเลย plan อะไรให้มันแบบลงตัวที่แบบทำแล้วไม่กดดันตัวเอง ทำไปแล้วมีความสุขไป ไม่คาดหวังอะไรมากมายค่ะ แล้วก็กลับมารักตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองเลย อะไรก็ได้ง่ายๆ ในวันนี้ที่เรารู้สึกว่ารักตัวเองแล้วมันมีความสุขนะทุกคน ปลาแฮมสีคนตุรกีเขาจะไม่กินก้างนะ บ้านเรานี่ก็คือสวบไปเลยค่ะ ใครจะขยันเอาก้างมันออก แต่คนตุรกีขยันมากค่ะ มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันลืมเรียกเลย วันนี้ก็จะมีปลาแฮมสีแล้วก็สลัด แล้วก็แตงกวานะคะ จะมีน้ำพริกด้วยทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ คือแซ่บมากๆค่ะ วันนี้ก็ไปหาผลไม้นะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้ตัดคลิปไปหาผลไม้ให้กับทุกคนดูนะ เพราะว่ากลัวทุกคนอ่ะเบื่อค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เร่งเก็บเกี่ยวผลไม้ แล้วก็อีกไม่นานหนูก็จะน่าจะได้กลับไทยนะคะ วันที่ 19 นี้ก็จะได้ไปอิซเมียร์ค่ะ ไปขึ้นศาล ทำเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะได้บินกลับไทยค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าจะทำวีซ่าอยู่ต่อได้ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องวีซ่าเลยค่ะ ถ้าเรื่องหย่าจบแล้วเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้กับตุรกี